งาน OTOP ทั่วไทยรอบนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกรับรองว่าคนมากกว่านี้อีกเลยครับ ไปดูบรรยากาศและก็ของดีในงานกันเลย
ตกหนักซะด้วย
อันนี้เลยครับ
แปลกดีนะ เป็นข้าวกล้องธัญพืช
ทอดไม่มีน้ำมันนะครับ
โอ้เครื่องออโต้ด้วยเนี่ย
นี่ก็ของดีเลยครับ ชาชักมาจากปัตตานี ไปแวะดูที่หน้าบูธกันนะครับ มีทั้ง Facebook TikTok โซเชียลเพียบพร้อมนะครับ น้องๆทำงานกันอย่างคึกคักเลยครับ ขนาดฝนตกก็ยังมีคนมาเยอะแยะเลย และอีกหนึ่งของดีของเด่นครับ นี่คือหอยทอด แต่ที่แปลกกว่าที่อื่นๆนะครับ ก็คือว่าหอยทอดที่นี่ครับ ใช้สูตร แป้งกล้วยเล็บมือนางนะครับ ของดีจากจังหวัดชุมพรครับ มาถึงสกลนครเลย และยังมีอีกมากมายหลายเมนูนะครับ รวมกันมาอยู่ที่ศูนย์ราชการสกลนครนะครับ แม้กระทั่งของหวานอร่อยจากเพชรบุรีก็มาด้วยน้ำตาล ปึกน้ำตาลปี๊บน้ำตาลสด มีมาทุกอย่างเลยครับ งานนี้อย่าพลาดนะครับ ของดีครับปลาเค็มปลากรอบหมึกกระตอยเยอะแยะเลย ที่งาน OTOP ชายแดนใต้และทั่วไทยร่วมใจสู่เมืองสกลนคร ถึง 1 ตุลาคมนี้นะครับ ณ ศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครครับ ไปดูต่อเลยครับผม
อันนี้โซนสกลนคร โซนสกลผ้าคา
ไม่ได้มีแค่อาหารนะครับ ยังมีเสื้อผ้า เครื่องหนัง เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องประดับครับ พอดีตรงนี้เป็นโซนของเสื้อผ้านี่เลยครับ ผ้าครามจังหวัดสกลนคร และจะมีของดีอีกหลากหลายนะครับ ต้องบอกเลยครับว่ามาทุกทิศทั่วไทยจริงๆครับ เดินต่อไปโชคดีครับ ผมมาในวันที่ฝนตกหนักทีเดียว แต่ก็มีแอร์เดินสะดวกนะครับนี่ครับ มีทั้งเครื่องหนัง มีอัญมณีด้วยนะครับ กระป๋องกระเป๋าต่างๆ ใครอยากได้ของใช้ของกินมางาน OTOP ชายแดนใต้ทั่วไทยสู่สกลนครในรอบนี้นะครับ ได้ของติดมือแน่นอนครับ มาถึงมุมที่น่าสนใจคือเรื่องของอาหารการกินครับ น้ำพริกมากมายหลายรสชาติมากๆเลยครับ แล้วก็นี่เลยของเด่นแกงใต้ครับปลาทูเค็มหรือปลาทูหวานเนี่ยอาจไม่ถูกนะครับ แล้วก็ผมเองครับ ต้องมาแวะทานอาหารที่นี่เลยครับ นี่เป็นปลานิลถอดก้างออกเรียบร้อยแล้ว ดูจำนวนกล่องก็รู้นะครับว่าคนในงานเยอะแค่ไหน แล้วก็มีทั้งหมูกรอบนะครับ อีกหลากหลายครับปีบรรยายไม่ถูกเลยครับ น่าซื้อน่าทานทั้งนั้นเลย
อันนี้คืออะไรหม้อแกงเหรอ อ๋อหม้อแกง
ได้อุดหนุนได้ดูได้ชมได้ซื้อกันอย่าง เรียกว่าอะไรครับสนุกสนานเลยครับแล้วก็ประทับใจผมจะลองพาแวะชมบรรยากาศอีกสักบางส่วนนะครับต้องบอกเลยครับว่าบูธจำนวน300กว่าบูธ มากมายจริงๆครับมีทั้งของหวานนี่ครับของสดก็มีนะครับแล้วก็มาดูของเด่นจากภูเก็ตนี่เลยครับขนมลาจังหวัดภูเก็ตนะครับ มีอีกหลากหลายถ้า วิดีโอเร็วไปต้องขออภัยนะครับนี่พยายามถ่ายให้เห็นคร่าวๆจังหวัดระนองครับ ของดีมีมังคุดกวนมีอินทผลัมจากระนองแล้วก็ขนมจากจังหวัดสกลนครครับถามพี่ก็บอกว่าเขาไม่ได้มีขายออนไลน์นะครับขายตามงานอย่างเดียวเลยครับน่าสนใจมากๆเลยครับทั้งไส้ถั่วแดงไส้ทุเรียนนะครับหลากหลายเลยครับเป็นขนมที่มีเฉพาะในงานออกบูธเท่านั้นนะครับนี่ฮะน่าทานมากมากมากๆเลยครับอุดหนุนกันนะครับของสกลนครแล้วก็ สมุทรสาครก็มาครับมีน้ำตาลต่างๆ ตรงนี้คือชุดกวนจากนราธิวาสนะครับขอต้อนรับพี่น้องชายแดนใต้นะครับขอบพระคุณครับที่เดินทางมาถึงสกลนครร้านนี้ครับเป็น ขนมงากรอบน่าทานมากเลยแล้วก็ส้มโอถ้าไม่ผิดก็คือจากนครศรีธรรมราชนะครับผิดพลาดขออภัยมีน้ำพริกอีกแล้วนี่น้ำพริกโอ้น่าทานจริงๆครับน้ำพริกคุณแม่อะไรเอ่ยเดี๋ยวขอชมนิดนึงครับ ด้านบน นี่เลยครับแม่บุญส่งมีมาตรฐานนะครับส่งออกได้ด้วยแล้วก็ขนมปั้นสิบจากจังหวัดชุมพรจริงๆมีจากเชียงรายด้วยนะครับผมเองถ่ายไม่ทันครับเยอะแยะหลากหลายนี่ครับมีทั้ง Facebook ทั้ง LINE ทั้งอีเมลอย่างนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะครับขนมปั้นสิบอุดหนุนกันได้ทั้งในงานและนอกงานครับ แป้งบางไส้ทะลักโอ้โหน่าอร่อยจริงๆครับปั้นสิบมาต้องแวะชมแวะชิมแล้วก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนชาวบ้านด้วย แล้วก็ปลาทูปลาเค็มตัวเล็กตัวใหญ่มากมายจริงๆต้องบอกครับว่านี่คือบางส่วนที่ผมพามาชมได้ครับมีตรัง1มีตรัง2ด้วยไปดูบรรยากาศเสียงจริงบางส่วนกันเลยนะครับอาจจะขลุกขลักบ้างดังบ้างฝนตกก็พาชมกันครับ
อันนี้คือจิ้งหรีดนึ่ง อันนี้นึ่ง อันนี้ทอด
โอเค ไชโป๊ แม่กิมฮวย ไม่ค่อยเห็น เพชรบุรี
นานๆทานทีพี่ชาย
อ้าวมีเสียงด้วย
มองออกเลยครับ
สวัสดีครับอันนี้คืออะไรครับพี่
ข้าวกล้องผสมธัญพืชอบครับ
อ๋อข้าวกล้องขอบคุณครับ
เนื้อทอดไม่มีน้ำมันเลยครับ
โอ้
ชิมดูก่อนได้นะครับทานดูได้ครับ อันนี้เลยครับ
แปลกดีนะเป็นข้าวกล้องธัญพืช
แพทอดไม่มีน้ำมันครับ
โอ้เครื่อง auto ด้วยนะเนี่ย น่ารักขอบคุณมากครับ เดี๋ยว นี่ของพี่เขามี ID มีไลน์ด้วย งานนี้สวยมาก จ้ะ
ได้นะครับ
ครับ อ้าวป้าเรียกเขาเก็บอะไรเขาเก็บปลาเหรอ
เขาเก็บปลาปัตตานี
จ้า อ๋อปัตตานี อ้าวปลาแหลมโพ
โอ้เอาไปเยอะดีค่ะ
<laughs> ใช่ในเพลงไหม ขอพรแหลมโพอะไรนะ
แหลมโพแหลมตาคี
<laughs>
นั่นคือเสียงจริงจากในงานนะครับขลุกขลักบ้างไวบ้างต้องขออภัยนะครับ เป็นความโชคดีในโชคร้าย โชคดีคือคนน้อยครับ แต่โชคร้ายคือฝนตกหนักมากๆเลยครับ ขนาดฝนตกหนักคนยังเยอะเลยนะครับเนี่ยในงานครับมีสินค้าหลากหลาย อย่าพลาดกันนะครับ ยิ่งวันนี้เนี่ยวันหยุดถ้าฝนหยุดด้วยเนี่ยรับรองว่าคนเยอะแยะได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับณโดมแอร์นะครับเสด็จพ่อร.5หน้าศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครครับ งานอย่างนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ และทุกครั้งที่มีก็อย่าลืมอย่าพลาดกันเลยนะครับ ของดีทั่วไทยมารวมกันที่งาน OTOP ชายแดนใต้และทั่วไทยมาถึงร่วมใจนะ <laughs> ร่วมใจถึงจังหวัดสกลนครครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกวิวทุกไลค์ subscribe นะครับ จาก PobDC ครับ PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ภูพาน